ยิ่งรู้จักยิ่งหลงรักแม่โจ้-ชุมพรครับ กับพื้นที่บ้านดินพอเพียง แล้วก็ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างในมหาวิทยาลัยแม่โจ้-ชุมพรนะครับ วันนี้จะมาพัฒนาพื้นที่รองรับ ห้องเรียนที่เป็น เรื่องของการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เด็กๆได้มาเรียนรู้เรื่องของระบบนิเวศ นะครับในพื้นที่ที่ สร้างระบบนิเวศขึ้นมาเองได้ นะครับ แล้วก็พยายามสร้างให้เกิดความหลากหลายสมบูรณ์สมดุลนะครับภายใต้ฐานทรัพยากรที่มีนะครับประกอบกับการใช้พื้นที่เพื่อประกอบ กิจกรรมนันทนาการนะครับไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งไม่ว่าจะเป็นพายเรือแคนูคายักหรือเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติ เคลียร์พื้นที่บางส่วนเสร็จนะครับ ก็ทดลองใช้พื้นที่นั่นแหละในการปลูก พืชอาหารต่อตัวอย่างเช่น เลมอนด่างเลี้ยงผักหวานก็เป็นอีกหนึ่งชนิดพันธุ์ที่สามารถที่จะ ขึ้นได้ภายใต้ร่มเงาของ ไม้อื่นได้ด้วย กับอีก หนึ่งจุด ในพื้นที่บ้านดินพอเพียงและป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับภายในมหาวิทยาลัยแม่โจ้-ชุมพร นะครับที่ อยาก พัฒนาอยากทำหรือปฏิบัติการให้สะท้อนย้อนคิดเรื่องของการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับบริเวณเตาเผา อิวาเตะนะครับ ภายใต้ร่ม เงาของกระท้อนและไม้อื่นๆนะครับ ที่ เราบางส่วนเราก็ลิบกิ่งนะครับบางส่วนมันก็ หักร่วงโรยนะครับลงมาแล้วเราก็ตัด เพื่อที่จะ เอามาใช้ประโยชน์ต่อผ่านเตาเผาอิวาเตะ นะครับ ซึ่งตัวเตาเผาอิวาเตะเองเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างคุณค่าใหม่ให้กับ เศษไม้เหลือใช้นะครับบริเวณนี้ก็ถูก ถูก ปรับใหม่นะครับจากไม้ระเกะระกะหรือกองกองเอาไว้ นะครับแล้วก็ปรับแต่งภูมิทัศน์ไปบ้างเพื่อให้ เกิดความพิรมใจในการมา มาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ใช้ในการเรียนการสอนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใช้ สิ่งที่นำมาประดับตกแต่งหรือมาทำให้มัน น่าดูน่าชมขึ้นเนี่ยนะครับก็ใช้สิ่งที่มีนะครับเศษ เก้าอี้นะครับเก้าอี้พังๆเก้าอี้เลคเชอร์พังๆจาก อาคารเรียนนะครับก็นำมาใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เศษกระเบื้องที่หักแตกพังนะครับก็นำมาเป็น รั้วกั้นบดบังทัศนอุจจาระนะครับทัศนอุจจาระในที่นี้ก็คือเราเศษไม้มารวมกองกองวางให้มันราบเรียบมากที่สุดนะครับที่เหลือก็นำใบไม้มาโรยนะครับ ด้านบนเนาะแล้วก็อาจจะ ปลูก พืชที่พอจะขึ้นได้หรือบางอย่างมันสามารถประดับตกแต่งได้ ที่อยู่บนกองไม้เศษหญ้าอะไรเงี้ยได้และเจริญเติบโตงอกงามนะครับใต้โคน ต้นกระท้อนนะครับเราก็นำ ใบ ต้นต้นเหลียงนะครับต้นต้นเหลียงนะครับต้นเหลียงก็เป็นพืชกินได้นะครับ เล็บครุฑ คะน้าเม็กซิกันอะไรเงี้ยก็มาปักไว้รอบๆเพื่อที่จะส่วนหนึ่งก็คือยึดหน้าดินส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของความมั่นคงทางอาหารที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ต่อในเรื่องของอาหารในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ มีบางส่วนที่เรา ปรับพื้นที่นะครับปรับพื้นที่เพื่อให้ สามารถใช้ประโยชน์ได้ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับบนฐานของการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ